สวัสดีค่ะ มีรถครอบครัวสภาพสวยเบาะที่นั่ง สาม แถว มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Stream เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสี่ ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ดาวดาว สองหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทค่ะ รถสวยสภาพดีนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยเบาะพับได้นะ คันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ เปิดด้านหลังให้ดูนะคะ เครื่องยนต์ วี เทค สองพัน ค่ะ สภาพดีค่ะ เบาะก็สามารถพับได้นะคะ เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ สภาพดีนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลย ผ่อนสบายๆ ห้าพัน บาทเองนะคะ Airbag ก็เป็น Airbag คู่นะคะ แอร์ก็เป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ Honda Stream เครื่องยนต์ สองพัน วี เทค เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสี่ ดาว สองหมื่น บาทนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ